เนี่ยส่วนมากใช้พู่กันเนี่ยเคลียร์ เคลียร์กาวเก่าให้หมด เห็นไหมพอมันพอมันโดนสารตัวนี้แล้วเห็นไหมเนี่ยมันจะทำให้กาวหลุดเห็นไหมหลุดแล้วก็ชิ้นงานก็ยังคงเป็นสีเสือก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะถ้าเราไปใช้น้ำยากัดไม่ได้นะพวกน้ำยาพวกเนี้ยพอเราทำรองเท้าเป็นเราต้องมารู้จักเรื่องน้ำยาพวกน้ำยาพวกการใช้งานมันอีกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมดูชัดๆเลย นะ นะมันก็ถูกาวออกมันไปละลายกาวออกมาแล้วทำให้ไม่ให้ชิ้นงานมันเสียไงแต่บางทีถ้าเราไปใช้ ทินเนอร์หรือแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้บางทีมันอาจจะไปทำร้ายพวก สีหนังได้ไงเวลาเราทำชิ้นงานอ่ะแต่เนี่ยถ้าตัวเนี้ยมันจะไม่ทำ ทุกอย่างเขาทำมาหมดแล้วทุกอย่างเขา พิสูจน์และทดลองมาหมดแล้วตามคนที่เขาทำมาแล้วอ่ะ เออตามที่เขาตามคนที่เขาทำมาแล้วอ่ะแล้วเราจะได้ไม่หลงทางไม่เสียเวลาอยู่เห็นไหม อ่าเห็นไหม อืมตอนนี้ชิ้นงานกาวก็ออกหมด เห็นไหมกาวออก เกลี้ยงเลย เห็นไหม เนี่ย บี ที สามสามสามรู้เรื่อง ความรู้มาฝากอีกเห็นไหมเวลาเราเจอกาวติดชิ้นงานติดรองเท้าเราจะเอากาวพวกนี้ออกได้ยังไงมันมีสองวิธีในการเอาแปรงถู ก็ออกแต่ออกช้าแต่ถ้าจะให้ออกเร็วออกดีนี่เลยตัวนี้ ใส่ลงไป แล้วมันไม่ทำให้ สีของหนัง ไม่ทำให้สีของหนังหรือว่าสีของพวก ชิ้นงานเสียถลอกด้วยนะเพราะถ้าเป็นรองเท้าแพงๆเนี่ยมันจะถลอกเวลาเราลูดกาวออกนะ เสร็จนะแล้วทีนี้ เราก็มาถูออกเลยเนี่ยเราเห็นกาวใช่ไหมเนี่ยเห็นกาวไหมเนี่ยเนี่ย ถูออกเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมพอโดนปั๊บ กาวมันจะออกเลยเห็นไหมมันไปละลายกาว ออก เนี่ยเดี๋ยวถูออกให้หมดเลย เราก็ใช้แปรงแล้วนี่แหละ แปรงทากาวเราเนี่ยเช็ดเห็นไหม คือมันไปช่วยทำให้กาวตัวนั้น ยึดหายจากการยึดเกาะเห็นไหม เห็นไหม นะ ออกออก เห็นไหม เนี่ยส่วนมากใช้พู่กันเนี่ยเคลียร์ เคลียร์กาวเก่าให้หมด เห็นไหมพอมันพอมันโดนสารตัวนี้แล้วเห็นไหมเนี่ยมันจะทำให้กาวหลุดเห็นไหมหลุดแล้วก็ชิ้นงานก็ยังคงเป็นสีเสือก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะถ้าเราไปใช้น้ำยากัดไม่ได้นะพวกน้ำยาพวกเนี้ยพอเราทำรองเท้าเป็นเราต้องมารู้จักเรื่องน้ำยาพวกน้ำยาพวกการใช้งานมันอีกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมดูชัดๆเลย นะ นะมันก็ถูกาวออกมันไปละลายกาวออกมาแล้วทำให้ไม่ให้ชิ้นงานมันเสียไงแต่บางทีถ้าเราไปใช้ ทินเนอร์หรือแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้บางทีมันอาจจะไปทำร้ายพวก สีหนังได้ไงเวลาเราทำชิ้นงานอ่ะโอเคเนี่ยถ้าตัวเนี้ยมันจะไม่ทำ ทุกอย่างเขาทำมาหมดแล้วทุกอย่างเขา พิสูจน์และทดลองมาหมดแล้วตามคนที่เขาทำมาแล้วอ่ะ เออตามที่เขาตามคนที่เขาทำมาแล้วอ่ะแล้วเราจะได้ไม่หลงทางไม่เสียเวลาอยู่เห็นไหม อ่าเห็นไหม อืมตอนนี้ชิ้นงานกาวก็ออกหมด เห็นไหมกาวออก เกลี้ยงเลย เห็นไหม เนี่ย บี ที สามสามสามรู้เรื่อง